เรามีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานวิจัยนะครับเราวิจัยเองพัฒนาผลิตภัณฑ์เองผลิตเองขายเองชุดนี้เป็นชุดที่คิดว่าดีที่สุดในประเทศไทยในเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยทั้งนอกและในผมมั่นใจว่าถ้าใครอินกับมันแล้วชุดนี้จะเป็นตัวที่
ค่ะ
ทำให้เรามั่นคงได้นะครับควบคู่ไปกับผลิตภัณฑ์ดร.ออยทุกๆตัวที่เรามีเราจะเป็นอย่างนี้นะครับแบรนด์ดร.ออยจะอยู่ที่ T1 ตลอดไปนะครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยศาสตร์ของการชะลอวัยเนี่ย มันกำลังเป็นศาสตร์ที่ได้รับความนิยมมากเลย ตอนแรกมันมาจากแนทเนาะมันมาจากเทเลเมีย ย้อนวัยเราต้องไม่เหมือนใคร ทานแล้วต้องรู้สึกทันที รู้สึกได้และรู้สึกเร็ว อันนี้คือจุดแตกต่างที่เราตั้งใจนะคะ ให้มันเกิดขึ้น เซลล์ที่มันตายไปเนี่ย เซลล์ใหม่มัน ผลิตขึ้นมาแทนที่ได้ มันไม่ใช่ว่าเสื่อมแล้วเสื่อมเลย เซลล์ใหม่พร้อมจะมาทำงานแทนเซลล์เก่าตลอดเวลา นั่นก็หมายความว่า ร่างกายของเราสามารถเกิดใหม่ได้ทุกปี
ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ผลักดันทีวันทีมมาครบ1 ปี เรายังจะสู้ต่อไปเพื่อเป็นทีวันให้กับประชาชนคนไทยและเป็นเกียรติให้กับประเทศเราว่าบริษัทคนไทยงานวิจัยของไทย สมุนไพรไทยเราจะ นำพากันช่วยกันให้เกิดความมั่นคงยั่งยืน เป็นความมั่นคงให้กับสมาชิกทุกท่านในอนาคตต่อไปนะคะ
การเข้าตลาดอันที่ 1 ต้นทุนต่ำลงพี่ๆได้คอมมิชชั่นกว้างขึ้น อันที่ 2 พี่ๆได้สายงานแบบอัตโนมัติ เพราะว่า marketing เรามีเงินมาทำ marketing มากขึ้น สายงานข้างล่างจะโตเร็วมาก คนที่อยู่ก่อนคนที่อยู่ข้างบนบนจะได้คอมมิชชั่นตามสายงานอัตโนมัติ อันที่ 3 พี่ๆได้ราคา IPO ในวันที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์ ให้พี่ๆมั่นใจแล้วอยู่กับเราจนถึงวันที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์ พี่ๆจะได้ราคาทุน
ให้ทุกคนได้ท่องกันได้ขึ้นใจเลยว่า สาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยใสกว่าเดิม เพิ่มออร่าท่านได้หัวเราะแค่นี้ก็เห็นไหมทุกอย่างก็เป็นไปตามกลไกการทำงานของร่างกาย คืออย่าเครียด วิธีการใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใช้ไปแล้ว ให้คนทักคนถามจากเรา ถ้าท่านใช้แล้วมันดีนี่เห็นไหมหน้ามันออร่า คนที่เห็นในวัยเดียวกัน หรือคนที่อยู่ด้วยกันในละแวกกับเรา ให้เขาทักให้เขาถาม เพราะต่อไปนี่นะ ถ้าท่านใช้อย่างต่อเนื่องที่ว่านี่นะ เปิดประตูรถมันมีคนถามซื้อเลย ไม่ใช่เป็นเรื่องโม้นะฮะ มันย้อนวัยจริงๆนะเห็นแล้วมันออร่ากว่าทุกคนน่ะ